สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นการทำนายของชาวราศีธนูนะคะ ธนูคือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคมนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ ของธนูกันนะคะ ไพ่ธนูใบแรกเปิดมาด้วยไพ่ที่ค่อนข้างดีนะคะ เป็นไพ่ที่สนุกสนานนะคะ มีความสุขนะคะ เดือนนี้เจ้าชะตาอาจจะได้ไปเที่ยวนะ หรือได้ทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราได้ปล่อยวางพักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ เพราะลักษณะหน้าไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่มีความสุขนะคะ สนุกสนานนะคะ ร่าเริง อ่า แต่ไพ่อีกใบหนึ่งค่ะ มันเป็นไพ่ของความกังวลก็ได้นะคะ หรือว่า เอ่อ คิดถึงเรื่องราวอะไรที่มันมันวนเวียนอยู่ในหัวเรานะคะ สมมุติว่าเดือนนี้ถ้าใครจะได้ไปเที่ยวนะ ไพ่ขึ้นแบบนี้หมายความว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าเดือนนี้มันยังไม่เรียบร้อยเนี่ย จัดการให้มันเบ็ดเสร็จก่อนค่อยไปนะคะ ไม่นั้นไปเที่ยวแล้วใจก็ยังพะวกพะวง เอ่อ พะวักพะวงกับเรื่องที่ยังทำไม่เสร็จยังทำไม่เรียบร้อยนะคะ หรือถ้ารู้สึกว่ามันทำไม่เสร็จจริงๆ แต่มันรอได้เนี่ย ก็ต้องปล่อยก็ต้องวางนะ ไม่นั้นเหมือนเราจะสุขได้ไม่เต็มที่นะคะ รวมถึงเรื่องราวบางอย่างที่มันผ่านไปละในเดือนอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆเลย ถ้าเราจะ ปล่อยให้มันเป็นอดีตไปนะคะ บางคนเนี่ยมีเรื่องทุกข์ใจ แบบ เมื่อไหร่คิดได้ก็เอากลับขึ้นมาทุกข์อีกอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามันผ่านไปนานจนเรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันมันถึงเวลาที่จะลืมได้แล้วอะค่ะ ไพ่ก็ขึ้นมาแบบนั้นเหมือนกันว่าสมควรที่จะลืมมันได้แล้วนะคะ ฝังมันไปได้แล้วเพราะเรื่องนี้มันจบไปละนะคะ จะได้มีความสุขเต็มที่นะคะ เพราะว่าถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยเหมือนมีโอกาสที่เราจะได้ไปพักผ่อนนะ หรือทำอะไรด้วยได้รีแลกซ์จริงๆนะคะ ไม่งั้นถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็คือเหมือนไปเที่ยวก็ยังห่วงเรื่องนี้นะคะ ไพ่การงานค่อนข้างดีนะคะ อาจจะได้ช่องทางอะไรใหม่ๆ ถ้าคนทำธุรกิจนะคะ อาจจะได้ประสบพบช่องทางอะไรใหม่ๆ ที่เหมือนกับสร้างรายได้ที่ค่อนข้างดี สร้างความมั่นคงที่ให้กับคุณได้ แต่ว่าไพ่อีกใบหนึ่งเนี่ยขึ้นมาไม่แน่ใจกล้องจะจับได้แค่ไหนนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของ การเอารัดเอาเปรียบนะคะ หรือว่าการที่บางคนจะมาขอแบ่ง หรือว่า ขอมีส่วนร่วมอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เช่นบางคนทำงานมาดีๆละ นะคะ ทำมาด้วยความฝ่าฟันมาตลอด พอมันเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีคนขอเข้ามาแจมด้วยนะคะ หรือคนที่ไม่เคยช่วยอะไรเลย ก็จะเข้ามาเหมือนมีสิทธิ์มีเสียงในเรื่องนั้นด้วยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะเลือกใครเข้ามาทำธุรกิจด้วยก็ต้องคิดดีๆนะคะ เหมือนกับอาจจะเข้ามาในยามที่เขาเห็นแล้วว่าช่องทางนี้เป็นช่องทางที่เขาได้แน่ๆนะคะ สำหรับคนถ้าทำงานทั่วไปที่ไม่ได้เป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ การทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะบอกว่า อย่าเพิ่งไว้ใจคนเยอะนะคะ เหมือนกับลักษณะไพ่แบบนี้มีสุขร่วมสุข มีทุกข์ตัวใครตัวมันนะคะ แต่ถ้าเรื่องงานก็ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ อาจจะมีแค่นิดหน่อยกับปัญหาจากคนที่เขาเหมือนไม่ได้ช่วยอ่ะ แต่อยากจะให้มีผลงานติดเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยได้นะคะ อ่า ไพ่ใบหนึ่งเป็นไพ่ที่ดีเช่นกันนะคะ เดือนนี้อาจจะได้ฟลุกๆนะคะ ได้เดินทางโดยไม่คาดฝัน อาจจะเป็นการเดินทางจากเรื่องการทำงานนะคะ แต่ว่าอาจจะได้เที่ยวด้วยนะคะ หรือว่าการเดินทางในเดือนนี้เกี่ยวกับเรื่องงานมากเป็นพิเศษนะคะ ก็ยังถือเป็นไพ่ที่ดีนะ แค่ระมัดระวังตรงนี้นิดนึง เรื่องของคนที่เข้ามาแอบแฝงเรื่องผลประโยชน์นะคะ เรื่องการเงินก็ดีนะคะ เรื่องการเงินไพ่ใบนี้เป็นไพ่สบายๆนะคะ อาจจะหมดเงินไปกับการพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ หรือว่าแปลว่ามีเงินใช้สบายๆไม่เดือดร้อนก็ได้เช่นกันนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของเงินผ่านมือนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยอาจจะได้อะไรโดยที่ไม่คาดฝันก็ได้ ได้มาฟลุกๆ อาจจะเนื่องจากว่ามันเป็นไพ่ที่ผ่านมือมา อาจจะไม่ได้หมายถึงเรื่องของการ อย่างที่บอกว่าอาจจะไม่ได้หมายถึงเรื่องของการได้เป็นตัวเงินก็ได้นะคะ อาจจะได้หมายถึงโอกาส เช่นอย่างที่บอกว่าทำงานแล้ว ต้องเดินทางไปไหนแล้วเผอิญเหมือนได้เที่ยวด้วย มันเป็นแพ็กเกจที่มาแล้วเราสามารถเหมือนไปอบรมไปอะไรเกี่ยวกับเรื่องการงานอย่างเงี้ย แล้วมันได้ติดเรื่องเที่ยวเข้าไปด้วย อย่างนี้ก็ได้นะคะ เหมือนเป็นเรื่องของที่ไม่ใช่ตัวเงินนะคะ ได้มา เอ่อ เพราะว่าไพ่ตำแหน่งการเงินเนี่ยบางทีไม่อยากจะให้ตีว่าเป็นเรื่องของเงินอย่างเดียวนะ หมายถึงลาภลอยก็ได้ หรือสิ่งที่ได้เข้ามาเป็นพิเศษก็ได้นะคะ เดือนนี้ก็จะมีโอกาสได้เดินทางไปนู่นไปนี่นะคะ แม้จะไม่ได้เป็นตัวเงินแต่ก็เหมือนกับได้เที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อนข้างได้ไปพักผ่อนด้วยนะคะ เพราะไพ่มันสบายๆ ถึงจะเดินทางไปทำงานจริง ก็เป็นเที่ยวซะส่วนใหญ่ หรือว่าเป็นงานที่ไม่ได้ค่ำเคร่ง ค่ำเคร่งมากนะคะ ไพ่เรื่องความสัมพันธ์นะคะ ก็เป็นไพ่ดื่มๆกินๆเที่ยวๆนะคะ ก็เดือนนี้อาจจะได้พบปะสังสรรค์เยอะไปนิดนึงนะคะ กับทั้งรุ่นเดียวกันรุ่นใหญ่กว่านะคะ เป็นไพ่สังสรรค์ทั้งสองใบเลยนะคะ ทั้งใบต้นใบล่างเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ข้อเสียนิดเดียวของมันก็คือว่าบางครั้งการสังสรรค์ที่มากเกินไปเนี่ยมันอาจจะนำพาปัญหามาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเราต้องไปดื่มไปกินอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาให้พอเหมาะพอเจาะนะคะ เลือกให้มันแบบอย่าเกินไปนิดนึงนะคะ เพราะดูลักษณะหน้าไพ่ที่พูดอย่างเงี้ยเพราะว่า เอ่อ อาจจะเกิด โอกาสของการมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันได้นะคะ ถ้าจะต้องเจอคนเยอะๆมากๆเนี่ย ก็ทำทุกอย่างให้มันลักษณะสบายๆ เจอคนไหนที่ชอบนะคะ ก็คุยเยอะหน่อย คนไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ เราก็คุยน้อยหน่อยนะคะ รวมถึงไพ่อีกใบหนึ่งเนี่ย จะบอกว่ามีโอกาสที่ได้ไปเจอคนที่สามารถถ่ายทอดให้ความรู้ให้โอกาสอะไรดีๆกับคุณก็ได้นะ เช่นว่า เอ่อ ได้ไปเจอคนที่ เป็นคนที่อยู่ในวงการที่เราอยากจะเข้าไป นะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยมันมาขยายไพ่ใบนี้ได้นะคะ อาจจะได้เป็นเจอคนที่สามารถแนะนำเราเข้าไปสู่ในวงการบางวงการได้นะคะ ที่สามารถสร้างรายได้หรือว่าเป็นช่องทางในการทำเงินทำทองให้กับเราได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะคะ อ้าว ไพ่สรุปนะคะ ปัญหายังมีอยู่นะคะ แต่เหมือนกับปัญหามันยังรอได้อะ ถ้าอะไรที่มันยังยังรอได้ ยังไม่ต้องรีบแก้ไขเนี่ย บางครั้งปล่อยวางมันไปบ้าง ไม่ต้องเอามาทุกข์ใจให้กังวลนะคะ แต่ว่าสิ่งที่รอให้เราแก้ไขเนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องค่อยๆแก้ไป แต่เหมือนมันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆค่ะ เนี่ยงูก็เป็นงูตัวเล็กๆ แต่อาจจะหลายตัวหน่อยนะคะ ก็ค่อยๆแก้ไป บางอย่างรอได้ ไม่ต้องรีบก็รอ อันไหนสำคัญก็ทำก่อน อย่าเก็บมากังวลมากๆนะคะ ไม่นั้นเนี่ยมันจะกลายไปว่าเหมือนกับเราไปเร่งมันเกินไปอะค่ะ แก้ไปตามจังหวะสถานการณ์ดีกว่า เพราะว่าไพ่สุดท้ายเนี่ย ไพ่สุดท้ายของตำแหน่งนี้เลยนะคะ กับไพ่ใบต้นเนี่ยมันเป็นไพ่ที่สอดคล้องกัน คือเป็นไพ่ สบายๆนะคะ เดือนนี้เนี่ยดูท่าทางจะไม่ต้องรีบเร่งมากนะคะ อันไหนรอได้รอก่อน อันไหนรีบทำให้เสร็จไปจะได้ไม่ต้องกังวลใจก็ทำซะนะคะ ถือว่าเดือนนี้นะ มีปัญหาก็จริง แต่เป็นปัญหาที่เหมือนไม่ค่อยหนักอะค่ะ เลือก เลือกทำ เลือกจัดการให้เหมาะสมแล้วกันนะคะ ไพ่ดีๆ ไพ่มีความสุข ไพ่สบายๆ ขึ้นตำแหน่งค่อนข้างเยอะ ปัญหาอุปสรรคมีก็จริง แต่ก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ หรือว่ายังเป็นปัญหาที่ เอ่อ ไม่ต้องรีบเร่งในการแก้ไขมันนักนะคะ ส่วนใหญ่พวกปัญหาพวกนี้บางครั้งเนี่ย การรอเวลาได้อะ ถึงเวลาจริงๆแล้วมันอาจจะคลี่คลายโดยตัวมันเองก็ได้นะคะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ ไพ่ค่อนข้างไม่มีอะไรน่ากังวลมากนัก ระวังเรื่องเดียวนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าเหมือนกับเราทำมาดีๆแล้ว คนอื่นเขาก็จะเข้ามาฉกฉวยโอกาสนั้นด้วยอย่างเงี้ย หรือขอมามีส่วนร่วมมีส่วนแบ่งด้วย ในยามที่เหมือนกับ ทำมาจนเกือบจะสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็มีประมาณนี้ ก็ยังไงก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ